สวัสดีค่ะ เรียนคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉัน นางสาวรัตยายุทธยง ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการของโรงเรียนบ้านโป่งเจริญ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 2 กลุ่มสาระการเรียนรู้การศึกษาปฐมวัย ในปัจจุบัน ดิฉันได้รับผิดชอบการสอนในระดับชั้นอนุบาล 3/1 คลิปนี้ดิฉันจะมานำเสนอถึงผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนหลังจากการจัดประสบการณ์เรียนรู้ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ ผลลัพธ์ของผู้เรียนมีทั้งผลงานและผลการปฏิบัติกิจกรรมของผู้เรียน และเกี่ยวข้องกับประเด็นท้าทายที่เสนอต่อท่านผู้บริหารของโรงเรียน ในหน่วยการเรียนรู้สนุกกับตัวเลข เรื่องการแก้ปัญหาเด็กจำตัวเลขไม่ได้ และไม่รู้ค่าของจำนวน 1-20 ของนักเรียนชั้นอนุบาล 3/1 โดยดิฉันใช้เทคนิคการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning การเรียนรู้แบบแลกเปลี่ยนความคิด และการเรียนรู้แบบร่วมมือ อ้างถึงคุณชัยยศ เรืองสุวรรณมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนชั้นอนุบาล 3/1 ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน สอดคล้องกับจุดประสงค์ตามแผนการจัดประสบการณ์เรียนรู้ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ คือด้านความรู้นักเรียนจำนวนทั้งหมด 20 คน มีเมื่อวัดผลประเมินผลแล้ว มีนักเรียนอยู่ในระดับดีจำนวน 15 คน คิดเป็นร้อยละ 75.00 นักเรียนอยู่ในระดับพอใช้จำนวน 3 คน คิดเป็นร้อยละ 15.00 และนักเรียนอยู่ในระดับควรส่งเสริมจำนวน 2 คน คิดเป็นร้อยละ 10.00 นักเรียนมีทักษะพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ เรื่องการแก้ปัญหาเด็กจำตัวเลขไม่ได้ และการไม่รู้ค่าจำนวน 1-20 ซึ่งนักเรียนส่วนใหญ่มีความรู้ความเข้าใจในการจำตัวเลข และการบอกค่าของจำนวนตัวเลข 1-20 สามารถนับเลขและรู้ค่าจำนวน 1-20 สูงขึ้น ด้านทักษะการปฏิบัติ นักเรียนมีกระบวนการในการทำกิจกรรม ตอบคำถาม และนำไม้หนีบสิ่งของไปหนีบกับตัวเลข 1-20 กับสื่อแผนภาพ ค่าของตัวเลขแบบหัดนับ 1-20 ได้ เล่นร่วมกับเพื่อนได้ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แก้ปัญหาร่วมกัน จากการแก้ปัญหาเด็กจำตัวเลขไม่ได้ และไม่รู้ค่าจำนวนของ 1-20 ชั้นอนุบาล 3/1 ซึ่งหลังจากการจัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์นี้ทำให้นักเรียนได้พัฒนาความคิดรวบยอดเกี่ยวกับทักษะคณิตศาสตร์ ด้านการจำตัวเลข และการรู้ค่าของจำนวน 1-20 ได้แม่นยำยิ่งขึ้น ฝึกความสัมพันธ์ระหว่างมือกับตา สามารถเรียนรู้ได้ตามจุดประสงค์ และทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนได้เป็นอย่างดี ด้านเจตคติ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ นักเรียนมีวินัยใฝ่เรียนรู้ และมุ่งมั่นในการทำงานร่วมกับผู้อื่น มีความสนใจ กระตือรือร้นในการทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อน ร่วมกันคิด แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในกลุ่ม และมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหา นักเรียนมีความสุขและสนุกกิจกรรม ทำงานเสร็จทันเวลา โดยสังเกตพฤติกรรมจากการทำกิจกรรมการเรียนรู้ จากนวัตกรรมสื่อภาพค่าของตัวเลข แบบหัดนับ 1-20 ที่ครูผู้สอนได้สร้างขึ้น ผลลัพธ์ที่เกิดจากการแสดงบูรณาการทักษะในการทำงานด้านสมรรถนะของผู้เรียน นักเรียนร่วมกันเก็บสิ่งของ อุปกรณ์ เมื่อสื่อแผ่นภาพค่าตัวเลขจำนวนแบบหัดนับ 1-20 และสามารถช่วยกันแยกสิ่งของอุปกรณ์ได้เรียบร้อย หลังจากเล่นสื่อภาพค่าของตัวเลขแบบหัดนับ 1-20 ได้ และนี่คือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนที่ดิฉันได้ทำบันทึกข้อตกลง PA ประเด็นท้าทาย ในเรื่องการแก้ปัญหาเด็กจำตัวเลขไม่ได้ และไม่รู้จักค่าของตัวเลข 1-20 ของชั้นอนุบาล 3/1 โดยการจัดประสบการณ์ค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอคลิปผลลัพธ์เพียงเท่านี้ขอขอบพระคุณค่ะ